Who is it? <laughs> Who is it? Beautiful man. Ooh, beautiful man. Ooh. Say hello. Vinga handen också. Hello, people.
Hallo.
Hello.
Hallo.
Hello. พ่อใหญ่ข่อยออกกำลังกายจ้ะ Hello. Very good. ฮะ
Nej, det er fint. De prøver noget det andet.
เล่นยังอีกพ่อใหญ่อ้าวเล่นอีกผู้ป่ะผู้ป่ะเด่นเออของเล่นพ่อใหญ่เยอะแยะเลยมื้อนี่ ของเล่นพ่อใหญ่ข่อยเยอะแยะเลย อู้ยสิทายเอาแต่พ่อใหญ่เด้อจ้ะบ่เอาผู้อื่นเห็นว่าเออน่ะพ่อใหญ่ข่อย ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่ฮุบฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่
Ja, mit ben de er for lange.
ฮุบ
Prøv at se her, det går imod. Så er der tosset det modsat. See, you can go, you can walk like this lady in red.
<laughs>
You see my sister.
Yeah. Because of you. ฮุบฮุเล่ฮูเล่ฮูเล่พ่อใหญ่บ่เอาอีกเลยติเออพ่อใหญ่
Only time you have to go hurry, you have to go to buy beer before they close.
<laughs>
Then she hurry. Oh yes. Otherwise,
ฮึบฮึบพ่อใหญ่ข่อยละล่องเลยเห็นนะอุ๊บอุ๊บอุ๊บตึ๊บตึงตึ๊บตึ๊บตึงตึ๊บอ๊บฮูเลยฮูเลย good heavy weight อู้อู้ <laughs> smart
Der er ikke meget modstand.
<laughs> Yeah,
Der er
you can come annan då. So good. Duktig. เออ
Very, very nice. Very nice.
Hello. What's your name? Good. Oh, handicap, huh? Look like handicap. <laughs> อุ้ยคักขนาดเลยพ่อใหญ่ข่อย พ่อใหญ่ข่อยแล้วว่าเราเป็นกระเทยพี่น้อง You want to be กระเทย darling? Yeah, you want to be gay? No, you don't want. อุ้ยพ่อใหญ่ข่อยอารมณ์ดี ไปแล้วพ่อใหญ่ข่อย สุดยอด อันนี้มันอีหยังนี่หมองนั่ง Can we sit little? No, cannot. บ่พ่อใหญ่ข่อยไปแล้ว ที่แรกว่าสิไปออกกำลังกายข้างบ้านแล้วจ้ะ เลยพาพ่อใหญ่มาสระพังทองค่ะ เห็นไหม มันหนาย่างอีหลีเลยอากาศดีดี Good นะ Very good. So อู้ very good ฮะ อู้พ่อใหญ่แล้วบางหยังบางหยังบางหยัง The feet อู้ อู้ The titta big feet. Stora feet. โอ้ยซื้อโคกมาเห็นปะ ซื้อโคกมาผลโอ้ยคักขนาดนี้ น้ำแฟนตา อยากกินของหวานๆเมิดมือ เมื่อย คักขนาดเลย ครับ
Ja, ja.
ชื่นใจ You want some?
Nej.
บ่เอาสิ
Nej, vi kan noget.
แซ่บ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  ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป อากาศสดชื่น เจ้าสิไปไสอีกพ่อใหญ่ Where you go ป้าป้า อุ้ยพ่อใหญ่ข่อยสิไปพุ่นบาทเนี่ย บ่อืดมองสิไปแล้วบาทนี่ไปแล้วไปแล้ว กูบ่กลับแล้ว พ่อใหญ่ข่อยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว Hello. What's your name? What's your name? เอ้ยพ่อใหญ่ข่อย เพิ่นนั่งเถอเลยอยู่พ่อใหญ่ข่อยคักขนาดเด้ พ่อใหญ่ข่อยนั่งเบิ่งวิว Feel good. They're not so hot no today.
Nej, det er fantastisk.
Yeah. Very good, huh? Who is it? <laughs> Who is it? Beautiful man. Ooh, beautiful man. Ooh. พ่อใหญ่ข่อยเราสงสัยอีหยังพี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่ข่อยเราสงสัยอีหยัง โอ้เห็นบ่เราเบิ่งอีหยัง
Hvad siger du?
ชมรม line dance. Yeah, they dancer for healthy. Yeah. Yeah. Titta de hälsa. โอ้พ่อใหญ่ข่อยเราสนใจ
Kommer ind her.
Jättefin นะ
Jeg vil også sige,
จบบ่ลงพี่น้องในผ้าพ่อใหญ่มายางต่อเราสำรวจ เอ้ยพ่อใหญ่ข่อยสำรวจเอ้ย สุดยอดเลยพ่อใหญ่ข่อย สำรวจจนค่ำ เอ้ยพ่อใหญ่ข่อย อ้าวเรือมาแต่ใส่อีกลูก They have boat come there. เออ เรือมาจากใส เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เรือแข่ง เห็นบ่ พุ่น สุดยอด ทางนี้ยังไม่ให้ดูเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งงามๆจ้ะ วิวงามงามยามคะแลง วิวสวยค่ะ ตอนเย็น ไม่ต้องไปถึงนครพนมนะคะ สกลนครก็มีจ้า สาธุสาธุพญานาค ลิง bye bye ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ คุณนะ เอาละค่ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ ยายดาวก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ